วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อ การบำบัดด้วยอาหาร หรือ dietary therapy ในการรักษาโรคเบาหวานกันนะครับ การควบคุมอาหารและการจัดการโภชนาการที่เหมาะสม ถือเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการรักษาเบาหวาน ทั้งชนิดที่ หนึ่ง และชนิดที่ สอง เป้าหมายหลักคือการช่วยให้ผู้ป่วยสามารถเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และทำความเข้าใจเกี่ยวกับปริมาณสารอาหารหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคาร์โบไฮเดรต สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน การนับคาร์โบไฮเดรตหรือ carbohydrate counting เป็นทักษะที่สำคัญมาก เพราะจะช่วยให้สามารถคำนวณปริมาณอินซูลินที่ต้องฉีดได้อย่างแม่นยำ เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดหลังอาหารให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม คาร์โบไฮเดรตเป็นองค์ประกอบหลักที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย ซึ่งพบได้ในอาหารหลากหลายชนิด เช่น ผลไม้ ผัก ธัญพืช ถั่ว และผลิตภัณฑ์นม สิ่งสำคัญคือต้องจำกัดปริมาณน้ำตาลที่เติมเพิ่มในอาหารด้วยนะครับ ในการนำไปปฏิบัติจริง การอ่านฉลากโภชนาการจะช่วยให้เราทราบปริมาณคาร์โบไฮเดรตต่อหนึ่งหน่วยบริโภค และการทำความเข้าใจเรื่องหน่วยบริโภค หรือ single serving ก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้การนับคาร์โบไฮเดรตเป็นไปอย่างแม่นยำ โดยสรุป การทำความเข้าใจและให้ความรู้ด้านโภชนาการที่ถูกต้องแก่ผู้ป่วย จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาสามารถจัดการระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ